คนคิดว่า ไปทำอะไรกินดี ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ตุ๋นยำไข่ไม่มีมะนาวทำเมนูที่ยากกว่าเมนูไข่ ไม่มีต้มยำกุ้งทำไม่ได้ ต้มมาม่าไข่ตุ๋น ย่างก้อนคำได้ใช่ใช่ดื้อดื้อ ไข่เจียวปลากระป๋องเหรอแกงจืดไข่ไข่ตุ๋นมาม่า แกงไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อยู่ไหนเนี่ย แกง FC FC โดนแกงทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็คำไม่อยู่ต้มก็คำได้ไง ไข่ข้นกุ้งใครไปทำเป็นไข่ไม่สุกอ่ะ เมนูเยอะมากสรุปต้มมาม่าถูกต้องชอบชอบชอบต้มก้อนคำไม่ได้ต้มปลายแทนได้ไหมต้มไม่ได้หรอกไม่ต้องกิน ไข่ไข่ไข่ผัดเผ็ดปลายต้มยำปลายปลายไม่อ้วนกินทิพย์ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เก่ง ข้าวผัดปลากระป๋องใส่กุ้งไหม กินตัวเองเลยแซ่บอยู่แล้ว ก็ว่างนั่นแหละก็ว่างนั่นแหละจะได้กินตอนไหน ตอนนั้นแหละตอนนั้นแหละ วันนี้ทุกคนคิดว่า